สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมี รีวิวหนังสือดี ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับสื่อภาษาไทยนะฮะ สื่อการเทรดนะครับ ผมเน้นย้ำเลยว่าผม กล้าฟันธงแล้วว่านี่เป็นหนังสือที่ดีที่สุด ในปี สองพันยี่สิบ ครับสื่อการเทรดนะ คิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนนะครับ Think and Trade Like a Champion นะครับ ของพี่มาร์คมิเนวินี่นะฮะ ผู้แปลคือคุณสรุตลีละวงพาณิชย์นะครับ เล่มนี้จริงๆแล้วเขียนไว้ ออกวางจำหน่ายตั้งแต่ปีเท่าไหร่วะ สองพันสิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด เพียงแต่ว่าบ้านเราก็มีขั้นตอนในการแปลและก็พิมพ์ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ เพิ่งได้ออกปี สองพันยี่สิบ สามปีนะฮะ ก็ อย่างบอกไปครับเล่มนี้ ผมชอบมาก ผมอ่านเวอร์ชันอังกฤษแล้วล่ะ แต่ด้วยความที่คือผมเองก็ไม่เก่งอังกฤษมากมายครับ จึงอ่านเฉพาะส่วนที่ ตัวเองอยากรู้นะฮะ พอมีเวอร์ชันภาษาไทยก็ไม่รีรอครับ เออเล่มนี้ ผมได้รับอภินันทนาการมาจาก ทางคุณต้นนะครับ คุณต้น เอ็น ซิก นะฮะ Investing นะครับ จริงๆถ้าเขาไม่ให้ผมก็จะซื้อนะ <laughs> ตรงผมก็จะซื้อนะ เพราะว่า อยากเก็บเอาไว้ครับ อยากเอามาอ่านแบบละเอียดอย่างจริงจังนะครับ ราคา สามร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ มีอยู่ เอ่อ สามร้อย หน้านะครับ ก็เป็นอะไรที่ ผมว่าคุ้มครับ โคตรคุ้มเลยล่ะ คือมีทั้งกราฟครับ เดี๋ยวผมผมเปิดหนังสือดูด้วยนะครับ มีทั้งกราฟ มีทั้ง เรื่องราวของ mindset ผมว่าผมชอบตรงที่เขาลงรายละเอียดนะ รายละเอียดเรื่องของ จุดซื้อ การ trailing stop การขาย การซื้อเพิ่มครับผม มันเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดอะ ดีจริงๆเล่มนี้ดีจริงๆแนะนำเลยครับ <laughs> ต้องซื้อครับ เออ เดี๋ยวผมจะมีเปรียบเทียบกับอ่าเล่มสีขาวนะ เล่มที่ เล่มเล่มแรกของพี่มาร์คว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดแค่ ว่าเล่ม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  คิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนมันเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นเอ่อ นี่เป็นตัวอย่างหนังสือนะครับ ที่ทาง เอ็น ซิก เขา เอาให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันถ้าท่านอยากอ่านดูตัวอย่างมันนะ เขาให้มา สี่สิบเจ็ด หน้านะครับ สี่สิบเจ็ด หน้าก็เนี่ยผมมาเปิดให้ท่านดูเลยนะครับ อันนี้เป็นของที่เขา นำเสนอให้แล้วนะครับ ให้เขาเอาอ่านฟรีนะเนี่ยสารบัญครับ คือ บทนำก้าวแรกสู่การคิดและเทรดแชมเปี้ยนนะครับ บทที่หนึ่งคือเดินหน้าพร้อมแผนการอยู่เสมอครับ บทที่สองคิดถึงความเสี่ยงก่อนเข้าเทรดทุกครั้ง บทที่สามอย่าเสี่ยงเกินกว่ากำไรที่คุณคาดหวัง บทที่สี่รู้ข้อเท็จจริงในการเทรดของคุณ บทที่ ห้า ทบต้นกำไรไม่ใช่ทบต้นข้อผิดพลาด บทที่ หก วิธีการและจังหวะในการเข้าซื้อหุ้นส่วนที่ หนึ่ง บทที่ เจ็ด วิธีการและจังหวะในการซื้อหุ้นส่วนที่ สอง บทที่ แปด ขนาดการเทรดเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด บทที่ เก้า จังหวะขายหุ้นและเก็บกำไรของคุณ บทที่ สิบ กุญแจกุญแจ แปด ข้อเพื่อปลดล็อกผลตอบแทนระดับสุดยอด บทที่ สิบเอ็ด mindset ของเทรดเดอร์ระดับแชมเปี้ยนนะครับ เห็นไหมครับพี่มาร์คเขาเรียงนะ ถ้าดูให้ดีในแกจะเรียงครับว่าเริ่มต้นเนี่ยแผนการเทรดครับ ต่อมาคืออะไรครับ ให้ความเสี่ยงนำหน่อยไหมครับ แผนการเทรดให้ความเสี่ยงนำ รู้จัก performance ที่แท้จริงของคุณครับ รู้จัก performance ที่แท้จริงของคุณครับ แล้วก็ทบต้นกำไรครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของ performance ครับเนี่ยแผนการเทรดนะครับ ความเสี่ยง performance และก็แกจะลงเรื่องราวของวิธีการจับจังหวะเข้าซื้อครับเนี่ยสำคัญครับสำหรับคนที่สนใจเรื่อง method นะครับเนี่ยสองครับมี สอง ช่วงด้วยกันนะครับ บทที่ แปด เป็นเรื่องของ position sizing ครับ money management นะครับ แล้วก็บทที่ เก้า เป็นเรื่องของการขายหุ้นครับ ตั้งแต่การตัดขาดทุน การ trailing stop ครับ แล้วก็ take profit นะครับ และบทที่ สิบ กับ สิบเอ็ด นี่เป็นเรื่องราวของ mindset ครับ สุดยอดนะครับ คุ้มค่าและก็ครบลูปครับ ตั้งแต่ต้นจนตั้งแต่หาหุ้นครับ หาหุ้นนะ แล้วก็บริหารความเสี่ยง บริหารเงินทุน หาจุดเข้าซื้อ จุดล็อกกำไร จุดจุดตัดขาดทุนแล้วก็ take profit ครับ แล้วก็แกยังแทรกเรื่องราวของเคล็ดลับนะครับ ในการปลดล็อกตัวเองครับ ให้สามารถปั้นพอร์ต เติบโตครับ จริงๆ เดี๋ยวผมเปิดดูนะบทที่ สิบ นะครับ บทที่ สิบ หน้า สองห้าสี่ นะ สองห้าสี่เขาว่าไง เขามีกระบวนการอย่างนี้ครับ ผมจะเล่าคร่าวๆนะ กุญแจ แปด ข้อคือ จับจังหวะการเทรดครับ อย่ากระจาย เอ่อ เรียกว่าอะไร โฟกัสครับ จับจังหวะการเทรด โฟกัส อย่ากระจายนะครับ เอ่อ ปรับพอร์ตให้เหมาะสมครับ ปรับพอร์ตบ่อยครับ รักษาอัตราส่วน reward risk เอาไว้ครับ นะฮะ เอ่อ อะไรอีก การตัดขาดทุนต่างๆ แหมดีจริงๆ ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวท่านจะ เดี๋ยวท่านจะแบบรู้ข้อมูลมากเกินไป อยากชวนท่านซื้อนะครับ นะฮะ นี่เป็น สี่สิบเจ็ด หน้าแรกที่ทาง เอ็น ซิก เขาให้ท่านได้อ่านเป็นดูข้อมูลกันครับ ผมชอบฟอนต์นะ ฟอนต์สวยนะ หมาป่า สองตัวมีเทรดเดอร์ สองประเภทอยู่ภายใต้ภายในตัวคุณและผม ประเภทแรกผมเรียกว่าผู้สร้างครับ ประเภทที่สองคือนักทำลายล้างเออจริงนะนี่นะผมผมเห็นด้วยนะเพราะว่าผมก็มีเหมือนกันคือ ปกติแล้วเนี่ย ผมจะมีนักทำลายล้างโผล่มาตลอดเลยครับแทบจะ ทุกนาทีครับ เนี่ย ผมว่าผู้สร้างคืออะไรครับ เป็นเรื่องราวเป็นส่วนของ จิตสำนึกครับแต่นักทำลายล้างมาจากอะไรครับ จิตใต้สำนึกครับนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะมาขยายความให้ท่านอ่านกันทีแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ต่อมา กำหนดเข็มทิศภายในของคุณครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของการวางแผนนะ เหมือนกับว่ากำหนด อ่า แมปอะครับ เป็นโรดแมปชีวิตคุณนะครับว่าจะทำยังไงครับเนี่ยฮะ หาต้นแบบครับต้นแบบความสำเร็จว่ามาจากไหนพี่มาร์คเขาก็เนี่ยใช้หลักการ เขาก็ บอกว่าเขาหาเซป้าได้ยังไงประมาณนี้นะฮะแล้วก็ เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก โทนี่โรบินนะครับ ถ้าคุณต้องการวาดภาพได้อย่างลีโอนาร์โด ดาวินชี ก่อนอื่นเลยคุณต้องเรียนรู้ที่คิดให้ได้เหมือนเขา เพราะเมื่อจิตใจของเราไปจดจ่อกับอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้ว สิ่งอื่นๆทุกอย่างก็จะตามมาในสุด นี่เป็นเรื่องราวของอะไรครับ กฎแรงดูดนะครับ ผมว่าดีนะพี่พี่มาร์คนี่แกใช้แบบ <coughs> หลายทางนะครับเพื่อที่จะ เหมือนกับสะกดจิตตัวเองหรือไม่ก็ กำหนดทิศทางชีวิตตัวเองให้ ให้ไปสู่ เส้นทางที่ถูกต้องครับเพื่อที่จะ ให้ตัวเองสำเร็จให้ได้นะฮะ นี่เป็น mindset ที่สำคัญนะผมว่าจริงๆนั่นนะ จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ method ว่าสำคัญเลยนะแต่ mindset เนี่ย เหมือนกับคุณ <coughs> ผมว่าทุกคนมีมีส่วนที่เรียกว่า พรสวรรค์ในตัวนะแต่ เราเราต่างเป็นเลโอนิซี่เลโอเนถ้าเป็นนักกีฬานะ เราต่างเป็นเลโอเน อะไรวะ เลโอเนลเมสซี่อยู่ในตัวทุกคนครับเพียงแต่ว่า ทุก ส่วนใหญ่นี่ เราไม่ได้ฝึกฝน ในวิธีการที่ถูกต้องครับ mindset และการฝึกฝนสำคัญมากเลยนะครับเนี่ย ยอมรับกระบวนการเรียนรู้นี่คือยอมรับในสิ่งที่เรียกว่า learning curve ครับนี่ learning curve นะฮะไอ้พวกนี้ผมเอาไอเดียไป ไปหยอดไว้ในหนังสือเล่มเล่มทองผมพอสมควรเลยนะ <laughs> กำหนดตัวตนของคุณครับนะฮะ priority ครับจัดลำดับความสำคัญนะครับว่าอะไรเป็นผมว่า สี่สิบเจ็ด หน้าผมว่าคุ้มเลยนะถ้าคุณอยากสนใจในเรื่องของเอ่อ mindset การเทรดที่ ที่ผมว่าเป็นมันเป็นรากเลยนะพวกนี้เนี่ย สี่สิบเจ็ด หน้านี่เป็นรากนี่บทนำนะก้าวแรกสู่การคิดและเทรดแชมเปี้ยนคือ เป็นรากของความคิดที่คุณจะต้อง ไปโปรแกรมมันให้ได้ครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับ ถ้าจุดเริ่มต้นคุณถูกเลยนะผมว่าต่อไปในการ ในการต่อยอดผมว่าง่ายขึ้นนะครับเนี่ย ไขว่คว้าความรู้ระดับที่สาม ความรู้มีอยู่สามระดับคือระดับหนึ่ง เมื่อคุณได้ไอเดียหรือแนวคิดจากคนอื่นครับสองคือเมื่อคุณเริ่มมั่นใจว่า สิ่งที่คุณได้ยินหรือเรียนรู้มามันเป็นความจริงครับระดับสามคือการหยั่งรู้ ซี่ที่จะติดตัวคุณต่อตลอดไปครับอันนี้ผมตีความนะถ้าคุณศึกษาในเรื่องของ เอ่อจิตจิตสำนึกนะครับระดับหนึ่งคือ มันอยู่ในจิตสำนึกครับ ระดับสองคือ มันเริ่ม ลงไปแตะจิตใต้สำนึกแต่ว่ายังไม่ฝังครับแต่สามนี่คือมันถูกโปรแกรมไว้ในจิตใต้สำนึกแล้วครับนี่ฮะ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าคุณศึกษาเรื่องเดี๋ยวผมจะเอาประเด็นนี้ไปเขียนให้ท่านอ่านแล้วกันนะครับเรื่องประมาณนี้นะฮะ บทที่หนึ่งเดินหน้าพร้อมแผนการอยู่เสมอครับนี่เป็นแผนการเทรดครับหรือว่าเป็นแผนการลงทุน เขาเปรียบเทียบ ไปยังนะครับ หมอผ่าตัดนะครับว่าต้องมีแผนการผ่าตัดก่อนที่จะลงมือกรีดครั้งแรก การเทรดเช่นกันนะครับก่อนที่คุณจะซื้อหุ้นคุณต้องวางแผน เหมือนกับหมอผ่าตัดเลยนะครับเออนี่ดีนะมุมมองที่ดีครับมีกระบวนการครับ ในตอนแรกก็บอกว่า ไม่มีกลยุทธ์ครับแค่ ซื้อต่ำและขายสูงครับ จากนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้ครับ จากความพลาดนี้เป็นการพี่มาร์คแกเล่าถึงความผิดพลาดของตัวเองในอดีตนะครับนี่สำคัญนะครับมีประโยชน์นะครับ อ องค์ประกอบสำคัญแผนการเทรด ความหวังไม่เป็นการเทรดครับเนี่ยความหวังก็เป็นเรื่องของสิ่งสัญชาตญาณกับ สิ่งที่เราคาดหวัง หากไม่มีแผนคุณก็ทำได้เพียงคอยหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเวลาเทรด ซึ่งบ่อยครั้งคุณจะบอกตัวเองให้อดทนในเวลาที่คุณควรขายหุ้น หรือคุณอาจสติแตกตอนที่ราคาหุ้นย่อตัวตามธรรมชาติจนทำให้พลาดการวิ่งขึ้นรอบใหญ่ของหุ้นตัวนั้นนะฮะ คำคมที่เขาโค้ดมาแล้วก็ ทำตัวหนานี่ก็ผมว่าสำคัญนะครับถ้าใครไม่มีเวลาก็เนี่ย <laughs> ผมผมชอบนะอ่านสักเล่มเนี่ย เวลาถ้าคุณไม่มีเวลาก็เนี่ยผมไม่ใช้เวลาเนี่ยในการ อย่างน้อยผมก็หยุดนะครับคือการการที่ คุณทำตัวหนาไว้ให้เนี่ยก็ทำให้เราหยุดได้นะหยุดดูเอ๊ะมันมีน่าน่าสนใจไหมถ้าถ้าคิดว่าสนใจก็ค่อยลงดีเทลต่อไปครับเนี่ยนี่เป็นข้อดีนะครับสำหรับ การทำหนังสือถ้าคุณอยากจะใส่ใจผู้อ่านนะ ควรที่จะทำตัวหนา ตัวหนาตัวเอียงหรือขีดเส้นใต้ไว้เขาครับเผื่อสำหรับคนที่เขาไม่มีเวลาเขาจะได้มีมีจุดหยุดครับถ้าเขาหยุดได้นะ การที่เขาจะลองสละเวลาเพิ่มขึ้นในการไล่เรียงรายละเอียดที่เขาอยากรู้เพิ่มก็จะมีมากขึ้นตามนะครับ คนที่อ่านหนังสือส่วนใหญ่อะนะ ผมว่านะเกินครึ่งหนึ่งอะ มักจะซื้อไปอ่านไม่จบหรอก จะดีมากครับถ้าคุณ มีการช่วยเขา ให้เขาอ่านหนังสือได้ง่ายขึ้น มีจุดที่ให้เขาหยุดพักแล้วก็ สรุปให้เขาเข้าใจง่ายครับเป็นเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นให้เขาอยากจะรู้เพิ่มเติมเนี่ยสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวหนาไอเนี่ยเรียก bullet นะครับตัวนี้นะเป็นตัวที่ อ่าเป็นจุดให้คุณดูง่ายๆเป็นเป็นการแยกส่วนนะครับเนี่ยพี่มาร์กก็บอกว่าแผนการเทรดกันนะอุ้ยผมว่าสี่สิบเจ็ดหน้านี่โคตรดีเดี๋ยวผมไม่เพิ่มให้แล้วกันนะ ผมไม่ใส่ในลิงก์ให้ท่านแล้วกันนะอันนี้ดีมากเนี่ย แผนการเทรดครับ คุณควรมี แผนสำรองฉุกเฉินไว้ดังนี้นะครับ เนี่ย แปด ห้าข้อ จุดขัดตัดขาดทุนแรกครับเกณฑ์ในการเข้าซื้อหุ้นใหม่โอ้นี่ดีมากเลยนะฮะ การขายทำกำไรครับใช้หลักการ สาม อาร์ นะครับเนี่ยอ๋อนี่เขามี เขามีคุณสรุตเขาก็มาแปลนะฮะเพิ่มเติมว่าประมาณสามเท่าของ stop loss สาม อาร์ ครับเนี่ย สมมุติว่าคุณตั้งจุดตัดขาดทุนที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีกำไรแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ stop loss คุณควรที่จะ ไม่ควรที่จะปล่อยให้กำไรกลายเป็นขาดทุนคือยกระดับตัดขาดทุนขึ้นไปครับที่ราคาเท่าทุนคุณนะฮะ trailing stop ตามไปนะฮะ แผนรับมือกับหายนะเนี่ย ลำดับความสำคัญของแผนการเทรดครับจำกัดการขาดทุนครับปกป้องเงินลงทุนแล้วก็ปกป้องกำไรครับนี่ฮะสำคัญเลยผมว่าสี่สิบเจ็ดหน้านี่เนี่ยโอ้ยรูปนี้ครับโอ้ เป็นสิ่งที่ผมว่า เอ็นซิก ใจกว้างนะครับเขาให้ดูบทแรกเกือบบทเลยนะครับเนี่ย ภาพนี้มีค่ามากเลยนะครับนะฮะภาพนี้มีค่ามากเลยนะศึกษาดูครับเนี่ยซื้อซื้อตรงเนี้ยตอนแรกคุณ คุณยกระดับคุณให้ตอบ stop loss นี่ใช่ไหม ถ้ากำไรมันวิ่งถึง ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเนี่ยคุณก็ยกระดับ stop loss ตามมาตรงนี้ฮะแล้วก็ยก trailing stop ตามไปเรื่อยแต่คุณฮะ แผนการเทรดดูเป็นอย่างไรในชีวิตจริงครับเนี่ยเนี่ยโอ้โหตัวอย่างครับนี่ฮะ เนี่ยฮะ ไปใช้ได้ครับเอาไป ประยุกต์ใช้ได้นี่สี่สิบเจ็ดหน้านี่ผมว่าสุดยอดเลยนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ย เคสจริงครับเคสจริงที่พี่มาร์คใช้โอ้โห ถ้าสนใจเนี่ยผมให้ลิงก์ไว้ในคลิปนะท่านสามารถไปอ่านคร่าวๆก่อนได้นะฮะ นะ นี่เป็นโดยรวมสรุปๆคร่าวๆนะครับของ Think and Trade Like Champion นะครับนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในปีนี้นะครับบอกเลยนะในรอบหลายปีด้วยซ้ำไปนะครับที่ผมการันตีว่า คุณควรซื้อนะครับใครก็ตามที่สนใจ แนวทางการเทรดแบบเทคนิคนะครับ ไม่มีใครบอกคุณ ที่ ลึก และก็ เอาจากประสบการณ์จริง แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้แล้วครับ ต้องซื้อครับต้องซื้อราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ เอ่อสามสี่หกบาทครับสามร้อยสี่สิบหกบาทนะครับ ฮะนะครับ ผมเดี๋ยวผม จะบอกสารบัญให้ทุนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งเดินหน้าพร้อมแผนการอยู่เสมอ สอง คิดถึงความเสี่ยงก่อนเข้าเทรดทุกครั้ง สาม อย่าเสี่ยงเกินกำไรที่คุณคาดหวัง สี่ รู้ข้อเท็จจริงในการเทรดของคุณ ห้า ทบต้นกำไรไม่ใช่ทบต้นข้อผิดพลาด หก วิธีการและจังหวะในการซื้อหุ้นนะครับ เจ็ด วิธีการและจังหวะในการซื้อหุ้น แปด ขนาดการเทรดเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เก้า จังหวะขายหุ้นและเก็บเงินของคุณ สิบ กุญแจแปดข้อเพื่อปลดล็อกผลตอบแทนระดับสุดยอด สิบเอ็ด ความคิดของเทรดเดอร์ระดับแชมเปี้ยนนะครับ ดีนะครับเล่มนี้ผมการันตีว่าดีนะครับเนี่ยนี่เป็นหน้าของ investing dot in dot th นะครับ ท่านสามารถซื้อผ่าน Shopee Lazada ได้นะครับ ที่ผมทำตอนนี้ผมทำวันที่ สิบเก้า นะ เขาจะ จัดส่งได้ได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อก่อนเห็นลดราคานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ ผมไม่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ ถ้าท่านสนใจก็จัดได้เลยครับ ไปจองก่อนได้นะฮะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะ น่าจะได้ประมาณสัก อ่า สามสิบ ครับ สามสิบ เดี๋ยวมันก็เดือนธันวาครับ ได้อ่านกันทุกคนนะครับเล่มนี้ถ้าสั่งไปนะครับ นะฮะ แนะนำครับ แนะนำเลย highly recommend นะครับ ว่า ใครก็ตามที่ชอบการเทรดสไตล์ผมนะ คือถ้าอ่านงานผมกับงานเล่มนี้นะ ผมว่างานผมเนี่ยอนุบาลเลยนะ <laughs> งานผมอนุบาลมากอะเป็นแบบ เด็กอนุบาลเขียนหนังสือครับ นี่เป็นงานที่ อ่า เรียกว่าเซียนหุ้นเขียนเองแล้วก็ เขียนแบบที่เข้าใจครับ เข้าใจง่ายแล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับ แนะนำครับนี่ฮะ Think and Trade Like a Champion นะครับ คิดและเทรดอย่างแชมเปี้ยนนะครับ ซื้อเลยครับ ซื้อแนะนำให้ซื้ออย่าง สุริมทิมประตูครับเล่มนี้ครับ แนะนำครับ เท่านี้นะครับ คลิปนี้อ่านนี่เออเล่มนี้มีสอง สอง สอง สองสีนะ คือจะมีสีฟ้าและสี สีทองนะครับ สีทองปะสีออกส้มๆนะครับ เนี่ยเลือกได้นะครับ เลือกได้ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ ขอแนะนำนะครับ อีกครั้งหนึ่งแนะนำให้ซื้อครับ ใครชอบการเทรด ใครที่ อยากเทรดสไตล์ swing trade นะครับ ให้ สำเร็จให้เก๋าเกมแบบพี่มาร์คเมเนวินี่นะครับ ต้องซื้อไปอ่านครับ เล่มนี้ ครบ loop ครับ ตั้งแต่ เรื่องราวของ mindset การเตรียมตัวจุดซื้อจุดขาย การแบ่งเงินซื้อ การรักษาผลประโยชน์ทุกอย่างครบวงจรครับ เท่านี้นะครับ คลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ